สายถักก็รู้กันดีว่าการจะถักไหมพรมเป็นกระเป๋าให้อยู่ทรงนั้นยากมากๆเลยทุกคนแต่ว่าไหมพรมอันนี้ทำได้นะคะ ทุกคนก็ถักกระเป๋าไว้หลายๆลายมากเลยนะคะ เข้ามาดูในช่องได้ค่ะ แล้วก็วิธีถักก้นกระเป๋าและเทคนิคต่างๆค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลดปากกระเป๋ากันค่ะ คือบางทีเราถักกระเป๋าขึ้นมาตรงๆแล้ว เราก็จีบขอบกระเป๋าบ้าง หรือว่าพับให้เป็นเหมือนถุงกระดาษบ้างเพื่อให้ปากกระเป๋านั้นเล็กลง แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือถักลดเพื่อให้ปากกระเป๋างุ้มเข้าโดยไม่ต้องพับค่ะ หลักการก็คือถักลดหลักด้านข้างของกระเป๋าทั้งสองด้านนะคะ ให้เท่ากันอย่างเช่นลายนี้นะคะ ลายนี้จะเป็น เอฟ สาม โซ่หนึ่งแล้วก็ เอฟ สาม โซ่หนึ่งป้าก็จะลดหลักลดโซ่ออกไปนะคะ ก็จะเป็น เอฟ สาม แล้วก็ เอฟ สาม เลยตัดโซ่หนึ่งออกไปเลยนะคะ มันก็จะหายไปสี่หลักเนี่ยจะหายไปเหลือสามหลักช่วงลายลายนี้มันคือสี่หลักใช่ไหมครับ เอฟ สาม แล้วก็โซ่หนึ่งพอเราตัดโซ่หนึ่งออกไป มันก็จะเหลือแค่ เอฟ สาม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  ไปเรื่อยๆนะคะ เฉพาะด้านข้างทั้งสองด้าน ด้านหน้าและด้านหลังของกระเป๋าก็ถักเหมือนเดิมค่ะ เอฟ สาม โซ่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะและปากกระเป๋าก็จะงุ้มเข้าประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือป้าถักลดไปสองแถวแล้วนะคะ วิธีถักแถวที่สองก็คือป้าก็จะลดออกไปอีกหลักหนึ่งนะคะ ตัว เอฟ สาม เนี่ยก็จะเหลือเป็น เอฟ สอง ป้าลดออกไปอีกสี่หลักนะคะ คือ เอฟ สาม เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สอง สลับกันไปนะคะ จะมี เอฟ สอง อยู่เนี่ยสี่หลัก จะถักลดเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะได้ปากกระเป๋าที่ลดลงแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าใครพอแล้วแค่นี้ก็สามารถถัก X ขึ้นไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากลดต่ออีกก็ลดต่อได้อีกค่ะ แล้วแต่ความต้องการของเราเลยค่ะสำหรับไหมพรมสามพายเจ็ดสิบห้ากรัม เส้นเขาจะเล็กๆนะคะสองเส้นเทียบเท่าไหมสี่พายเส้นหนึ่งป้าใช้สามเส้นควบเวลาถักงานที่ต้องการความอยู่ทรง อย่างเช่นหมวกปีกหรือว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ สีสันสวยงามมากทุกคนมีหลายสีให้เลือกสนใจสั่งที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้า